จากโจทย์นะครับ เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง เป็นขนาดของแรงสองแรงที่กระทำต่อกล่องมวล สิบ กิโลกรัม เราก็จะเห็นในภาพนะครับ มีกล่องมวล สิบ กิโลกรัม สีส้มนี่นะครับ แล้วก็มี เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง อยู่ทุกภาพเลยนะครับ ตามโจทย์นะครับ ทำให้กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง A อ่า คราวนี้กล่องจากช้อยกอไก่ขอไข่คอควายงูก็จะมีความเร่ง A เกิดขึ้นนะครับ แต่ทิศทางของความเร่งและขนาดก็จะแตกต่างกันไปนะครับ โดยพื้นราบนี้ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ โดยมีขนาดและทิศทางของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง และ A เป็นดังภาพนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปแต่ละภาพนะครับ โจทย์ ถามว่าจงหาว่าภาพใดถูกต้อง เราก็ต้องเช็คใช่ไหมครับว่าในช้อยกอไก่ขอไข่คอควายงูเนี่ย ช้อยไหนถูกต้องนะครับ วิธีเช็ควิธีแรกนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ โดยเช็คจากทิศทางก่อนครับ จากสมการ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เราย้ายสมการจะได้ A เท่ากับ ซิกมา F ส่วน M นะครับ ซึ่ง A เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ หาขนาดได้จากซิกมา F ส่วน M ส่วนทิศของ A นะครับ เพราะ A เป็นเวกเตอร์ต้องมีทั้งขนาดและทิศทางใช่ไหมครับ ทิศทางของ A นะครับ จะมีทิศเดียวกันกับซิกมา F เพราะฉะนั้นเราจับจุดตรงนี้ครับว่าถ้าซิกมา F ไปทางใด A ต้องมีทิศเดียวกัน เรามาเช็คดูทีละข้อนะครับ เรามาเช็คกอไก่ก่อนครับ อ่า ทิศของ A ต้องเหมือนกับทิศของซิกมา F มาเช็คกอไก่ครับ เราจะเห็นว่า เอฟ สอง สี่สิบ นะครับ กับ เอฟ หนึ่ง ยี่สิบ ทิศตรงกันข้าม แรงลัพธ์ซิกมา F ต้องนำ สี่สิบ ตั้งลบด้วย ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ส่วนทิศทางจะมีทิศเดียวกับแรง เอฟ สอง เพราะ เอฟ สอง มากกว่า เอฟ หนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นซิกมา F จะไปทางซ้าย แต่ช้อยกอไก่ A ไปทางขวาผิดคอนเซ็ปต์นะครับ ทิศของ A ต้องเหมือนกับทิศของซิกมา F ตามสมการเลย เพราะฉะนั้นช้อยกอไก่จึงถือว่า ผิดครับ เราหาช้อยที่ถูกนะครับ ไปเช็คช้อย ขอไข่ครับ อ่า ซิกมา F สี่สิบ ลบ ยี่สิบ ซิกมา F ไปทางทิศเดียวกับ A ถูกครับ เช็ค choice คอควายครับ ยี่สิบ สิบ อ่า ยี่สิบ มากกว่านะครับ ลบ สิบ ซิกมา F จะไปทาง เดียวกับทิศของแรงที่มากกว่านะครับ ไปทางเดียวกับทิศของแรง ยี่สิบ เพราะนั้น ซิกมา F กับ A มีทิศตรงกันข้าม ใช่ไหมครับ อ่า ผิด concept อีกแล้วนะครับ อ่า ไปเช็คข้ององูครับ ยี่สิบ กับ สิบ ซิกมา F ไปทางซ้ายมือเหมือนกับ A อ่ะ แสดงว่าถ้าเราเช็คจากทิศแบบง่ายๆนะครับ choice ขอไข่กับงองูทิศทางถูกต้อง เหลือแต่ว่าความสัมพันธ์ของขนาดของ F และ A ใน choice ขอไข่กับงองูถูกต้องหรือไม่ นะครับ เราก็เช็คจาก A ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะคำนวณหา A นะครับ เราก็จะได้ว่า A เท่ากับซิกมา F ส่วน M นะครับซิกมา F ของ choice ขอไข่นะครับ สี่สิบ มีทิศตรงข้ามกับแรง ยี่สิบ นะครับ ลบกันเหลือ ยี่สิบ เป็นซิกมา F นะครับ ส่วน M มวลนะครับ สิบ หารกันได้ สอง ถูกต้องนะครับ มาเช็ค choice งองูครับ A เท่ากับซิกมา F ส่วน M นะครับซิกมา F ได้ สิบ นะครับ เพราะแรง ยี่สิบ ตรงข้ามกับแรง สิบ ทิศตรงข้ามจับขนาดลบกันนะครับ แรงลัพธ์เลยเหลือ ยี่สิบ ลบ สิบ เหลือ สิบ นะครับ หาร M คือ สิบ นะครับ อ่า ได้ A เป็น หนึ่ง ผิดครับ เพราะ A ที่ถูกต้องเป็น หนึ่ง แต่ choice งองูได้ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ ขอไข่ครับ
มาโรงเรียน เรียนฟิสิกส์ กับครูพนัสง่ายขนอเข้าใจดีด้วย กลับไปบ้าน อยากเรียนฟิสิกส์ต่อ ก็เข้าไปเรียนได้ในช่องแก่นฟิสิกส์ แก่นฟิสิกส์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 กด subscribe ช่องแก่นฟิสิกส์ขอให้สนุกกับการเรียนนะครับ